สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาชมชุดอัพหน้าอะไหล่ของ Dmax สองพันยี่สิบสี่ กันนะคะ ว่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะคะ อ่าชุดนี้ก็จะมีตั้งแต่ฝากระโปรงหน้ามาเลยนะคะ จะเป็นฝากระโปรงหน้าทรง เอ็ม ห้า นะคะ ลายผ้า เอฟ วัน นะคะ เป็นของมอนซ่าแท้เลยค่ะ อ่าแล้วก็ลองลงมานะคะ ก็จะรับมากับตัวไฟหน้านะคะ เป็นของไฟหน้า Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซ้ายขวาเลยเป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่เลยนะคะ กันชนหน้านะคะ ก็เป็นกันชนตัวสูงนะคะของ Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นี่ แล้วก็จะมีซับในตัดหมอกนะคะ ฝาครอบตัดหมอกให้นะคะ ซ้ายขวาแบบนี้เลย อะไหล่แท้เบิกทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า Dmax สองพันยี่สิบสี่ ตัวสูงนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะพี่ๆสำหรับชุดนี้นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่รถ Dmax สองพันยี่สิบ นะคะถึง สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่อยากจะอัพหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ชุดนี้สามารถใส่ได้ติดตั้งได้สบายๆเลยนะคะ เพิ่มเติมมาก็จะมีชุดสายไฟนะคะของ Dmax สองพันยี่สิบ นะคะ ที่ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือมีชุดสายไฟตรงรุ่นนะคะ ไม่ตัดต่อสายไฟแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ อะไหล่แท้ part แท้นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆเป็นงานแท้เบิกใหม่เลยนะคะ กันชนก็เป็นกันชนระบบสี ทู เค นะคะ สีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ รอติดตั้งใส่รถ สองพันยี่สิบ นะคะ รถลูกค้าเป็นตัวสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นสูงแปลงเตี้ยนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ หน้าร้านชัดเจนนะคะ อยู่บางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่พี่ๆสามารถติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดสามารถทักแชท add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินสดหรือว่างานประกันนะคะ พี่ๆสอบถามได้เลยนะสำหรับชุดนี้นะคะ รอลูกค้ามาติดตั้งเป็นไซส์สองพันยี่สิบ นะคะ สวยๆหนึ่งคันค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าหนูจะพามาชม การแต่งรถกันอัพหน้าเป็นตัวไหนนะคะ รอติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ